สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขแปดทิศพิชิตความจน งวดวันที่1กันยายน ให้เลขเด่น 3 5 เลขชุด2ตัว 3050 3151 3252 3454 3656 3757 3858 3959 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขชุด2ตัว 28 เข้า2ตัวล่าง เลขนำลาภอาจารย์ช้างงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 3 เด่นรอง 5 6 เลขชุด3ตัว 356 349 593 547 562 372 381 628 695 684 เลขชุด2ตัว 30 32 37 39 50 52 56 58 60 62 67 68 ระวังเลขเบิ้ล 33 55 66 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขชุด2ตัว 67 เข้า2ตัวบน เลขเจาะใจลุงหวังงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 5 4 เลขชุด2ตัว 53 54 57 58 43 47 48 49 ชุด3ตัว 8 5 3 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขเด่น 2 เข้าหลัก 10 ล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ